ที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อคืนนี้เลขาธิการกปปสขึ้นเวทีสวนลุมพินี ปราศัยกรณีข่าวนปช คิดจะแยกดินแดนเป็นอีสานล้านนาหรือเป็นสปปล้านนาบ้าง คุณสุเทพปราศัยว่าเป็นเรื่องชัดเจนมีหลักฐานมี Clip ถ้าจำเป็นจะนำมาเปิด เมื่อประกาศจะแยกประเทศนั่นก็คือประกาศเป็นกบฏของแผ่นดิน แต่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ไม่ทำอะไรเลย คุณยิ่งลักษณ์ออกมาบอกว่าไม่มีกลุ่มคนแบ่งแยกดินแดนเลยกลายเป็นภาระของทหารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งให้ผู้ว่าสอดส่องดูแลพวกปลุกปั่นยุยง คุณสุเทพปราศัยว่าผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์ออกมาทำหน้าที่ของเขา กระบวนการแบ่งแยกดินแดน ไม่มีคนดำเนินคดีทหารเลยต้องออกมาแจ้งความแต่ตำรวจบางคนกลับบอกว่าไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นกบฏ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องปฏิรูปตำรวจ คุณสุเทพยังปราศัยนะครับว่า มีความเห็นของอดีตประธานศาลฎีกาและอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา
มุ่งหน้า
เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสองเจ็ด
ประธานศาลฎีกาเลย
กำหนดเรื่องการเปิดประชุมสภาภายในสามสิบวันนับจากวันเลือกตั้ง
ท่านบอกว่าอย่างนี้
รัฐบาลรักษาการจะสิ้นสภาพในวันที่สี่มีนาคมคือเมื่อวานนี้
บ้านเมือง
เมื่อไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเมื่อรัฐบาลรักษาการสิ้นสภาพไปก็จะเข้าสู่มาตราเจ็ด คุณสุเทพบอกว่าประเด็นนี้กปปสกำลังหาทางอยู่ว่าจะยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างไร และต้องทำให้เร็วด้วยก่อนที่กลุ่มเสื้อแดงจะยกขบวนเข้ามาในกรุงเทพ ไปฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
กำลังศึกษาหาลู่ทางว่า ทำอย่างไรถึงจะเอากรณีอย่างนี้ ความเห็น ทั้งของท่านยินดีและท่านอดีตประธานศาลฎีกา ทำเป็นข้อกฎหมายฟ้องร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเราก็จะได้อำนาจอธิปไตยคืนมาเป็นของเราเสียที ส่วนวิธีการที่จะทำอย่างไรนี่เดี๋ยวขอไปคิดก่อนเรามวลมหาประชาชนและพี่น้องประชาชนคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศ ต้องยืนหยัดที่จะรักษากฎเกณฑ์กติกากฎหมายบ้านเมืองและเราจะต่อสู้กับคนพวกนี้ด้วยกฎหมายทุกข้อทุกกติกาครับพี่น้องที่เคารพครับ